สวัสดีค่ะ พอดีอยากจะสอบถามว่า UX UI ในบริษัท Cybersecurity เนี่ยเขามีหน้าที่อะไรกันบ้างเหรอคะ
งานหลักๆของ UX UI นะคะก็จะเป็นการออกแบบระบบค่ะไม่ว่าจะเป็นพวกเว็บไซต์หรือว่าแอปพลิเคชันค่ะให้คนที่เข้ามาใช้งานไม่รู้สึกติดขัดอะไรในระหว่างใช้งานค่ะ
อืมแล้วหน้าที่หลักเนี่ยคืออะไรเหรอคะ
พอได้มาทำในบริษัท Cybersecurity เนี่ยค่ะเราก็มีจุดโฟกัสอยู่อย่างหนึ่งคือพยายามทำให้เรื่อง Cybersecurity ที่ดูซับซ้อนในสายตาคนทั่วไปเนี่ยให้เป็นเรื่องที่คนทั่วไปสามารถเข้าถึงแล้วก็เข้าใจได้ง่ายค่ะ
คำถามสุดท้ายนี้ อยากให้แนะนำเพื่อนๆเกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัยทางด้านไซเบอร์หน่อย
ค่ะก็จากที่ทำงานมานะคะก็ได้เห็นว่าภัยทางไซเบอร์ช่วงนี้เนี่ยพัฒนาค่อนข้างเร็วแล้วก็มีความอันตรายค่ะเลยอยากให้หลายๆบริษัทค่ะเฝ้าระวังแล้วก็หมั่นตรวจสอบระบบ IT ของตัวเองบ่อยๆเพื่อที่จะลดความเสี่ยงแล้วก็เพื่อความปลอดภัยค่ะ